ค่ะสำหรับคลิปสีกากอฟที่ออกมาเล่าเรื่องราวต่างๆที่แพรี่รู้สึกไงบ้าง
อืม เป็นฉากๆก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาคือเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเล่านั่นแหละเพราะว่ามันเหมือนว่าตอนนี้ยังไงเขาก็กลายเป็น
อืมเป็นฉากๆที่
คนพูดส่วนหนึ่งนะต้องยอมรับข้อที่ว่าคนคนพูดส่วนหนึ่งก็มองเขาว่าเป็นมารศาสนาเป็นอะไรหากินกับพระเป็นอะไรไปแล้วอะคือคนพุทธส่วนหนึ่งก็ ก็มอบตาบาปให้เขาไปแล้วแต่ไม่ว่าเราจะมองยังไงไม่มองจะมองผู้หญิงคนนี้ยังไงในมุมหนึ่งเขาก็ควรมีสิทธิ์ในการที่เขาได้พูดเพราะว่า เรื่องราวบางอย่างที่เรารับรู้กันมาจากสื่อมันไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงแบบนั้นจริงๆในไม่รู้นะว่าข้อเท็จจริงจริงมันคืออะไรแต่ถ้าเขามองว่าไม่ใช่หนูไม่ได้เป็นแบบที่คนพูดนะว่าตะเวนไปตามวัดถวายนู้นถวายนี้เพื่อหลอกล่อพระไม่ใช่ข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนี้แล้วหนูคบกับพระรูปนี้ปีนู้นปีนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ซึ่งข้อมูลอันเนี้ยเราไม่รู้มาก่อนไม่มีใครรู้ข้อมูลวงในนี้ก็มารู้ตอนที่พี่หนุ่มสัมภาษณ์เนี่ยต้องขอบคุณพี่หนุ่มนะว่าแกสามารถไปนั่งสัมภาษณ์เจ๊ก๊อฟได้เป็นฉากๆเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเจ๊ก๊อฟก็พูดหมดเปลือกอ่ะเป็นการเปิดใจนะคนไม่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วอ่ะ
อืม
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับนางให้นางพูดส่วนเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อแล้วแต่
อืมก็คือเหมือนเขามองว่าเขาไม่เขาเหมือนทำเป็นเรื่องปกติเลยเขาไม่รู้สึกผิดเลย
อ่าใช่เวลาเขาพูดมันเหมือนแบบนั้นแหละแต่ว่าฟังจากมูลเหตุเนาะจากที่เขาพูดมาอะไรมาจากปัญหาในชีวิตเขาส่วนตัวแล้วจากการที่ถลำเข้าไปแล้วพอถลำเข้าไปแล้วเหมือนนางก็ไปรู้วงในของพระว่าจริงๆอ่ะพระผู้ใหญ่หลายๆรูป มันไม่ได้เพิ่งมีเคสที่ที่มีกับนางไงพระผู้ใหญ่หลายหลายรูปก่อนคบกับนางก็มีเมียมีลูกอยู่แล้วเงี้ยซุกเมียซุกลูกนางก็คงรู้สึกว่าเออพระพวกนี้ถ้ามาคุยกับนางได้ก็คงไม่ใช่ไม่ใช่คนดีแล้วแหละ
อืม
ฉะนั้นนางก็ไม่จำเป็นต้องรู้สึกอะไรอะ
อืม
อะไรแบบนี้ฉันก็ต้องเอาตัวรอดฉันเหมือนกันนะฉันก็ต้องกินต้องอยู่อะเออฉะนั้น การมีผู้ชายมา support อันนี้เรามองในแง่ของผู้หญิงทั่วไปที่ดิ้นรนนะไม่ว่าจะดิ้นรนเลี้ยงลูกเลี้ยงแม่หรือดิ้นรนเอาชีวิตรอด ของตัวนางคนเดียวอะ ก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตมันรอดแหละไม่ว่าสิ่งที่ทำนั้นมันจะถูกผิดทางศีลธรรมยังไงว่ากันอีกเรื่องนึงในมุมของนางนะหนูมองหนูถอดจากที่นางพูดมามันประมาณนี้แหละฉันก็ทำทุกอย่างแล้ว
อืม อืมพี่แพรรี่กรรมที่ คุณก๊อฟเนี่ยเขาจะได้รับ คืออะไรคะการกระทำแบบนี้
ติดคุกไง
เออ
<laughs> ไปรู้แหละกรรมนรกนรกไม่รู้แต่มึงติดคุกแน่นอนเพราะว่ามันมีเรื่องของการเอาเงินวัดอะไรใดๆไปอย่างเงี้ยมีส่วนร่วมนะคะรับของจงของโจร เออใดๆไปก็ไม่รู้แหละก็ไปสู้คดีเอาแต่ถ้าสู้คดีแล้วสู้ไม่หลุดสู้ไม่รอดจำนวนด้วยหลักฐานก็ไปใช้เวรใช้กรรมในคุกเอาแล้วตายไปค่อยไปว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่า ตอนนี้ก็คงจะยากแล้วหลังจากนี้ก็คงไปวัดไหนก็คงจะพระก็จะต้องรีบวิ่งหนีเหมือนที่ เอ ไอ เขาทำกันเต็ม TikTok ไปหมด สีกาก๊อปมาอย่างเงี้ยพระแบบ <laughs> คงจะต้องวิ่งเข้ากุฏิใครกุฏิมันเจ๊ก๊อฟก็จะเหมือนแม่นาคพระโขนงอ่ะพอได้ยินชื่อปุ๊บทุกคนก็วิ่งหนีกันหมด
แล้วพระตัวพระเองนะคะจะได้รับกรรมอะไรบ้าง
อ่าที่จริงพระได้รับแล้วนะก็คือเนี่ยตอนนี้สังคม
พฤติกรรมแบบ
เปิดเผยข้อมูลสื่อนำเสนอปุ๊บพระต้องปาราชิกเนี่ยเหมือนคนหัวขาดแล้วนะคุณไม่มีความงอกงามในทางธรรมแล้วบรรลุ ไม่ต้องพูดถึงนิพพานและตัดไปเลยชาตินี้ไม่ได้แต่ แต่ประเด็นคือพระต้องปราชิกออกมาถ้าคุณยังกับรู้จักกับเนื้อกับตัว รักษาศีลห้าให้ดี รักษาอุบาอุบาสกธรรมคุณก็ยังเป็นคนที่เจริญได้แต่มันยากแต่สิ่งหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าคุณจะต้องได้รับไปตลอดชีวิตคือตาบาปที่มันเกิดขึ้นกับคุณฝันร้ายที่มันจะตามหลอกหลอนคุณเพราะว่าครั้งหนึ่งคุณเคยเป็นคนที่อยู่บนหอคอยงาช้างอ่ะเจริญด้วยสมณศักดิ์ยศตำแหน่งใดๆมากมายไปหมดแล้ววันหนึ่งคุณต้องหล่นลงมาเหมือนกับยาจกอะยิ่งกว่ายาจกอีก เป็นคนที่มีตาบาปอะไปไหนคนก็ประจานไปไหนคนก็รู้ว่าเนี่ยคืออดีตสมี คุณก็ต้องรับผิดชอบกับตาบาปที่มันอยู่ในใจของคุณไปจนตายแหละหนูรู้สึกแล้วตายแล้วคุณจะไปไหนก็อีกเรื่องนึงอ่ะถ้าคุณ ตอนตายคุณนึกถึงสิ่งที่คุณทำไว้ตอนบวชพระคุณก็ไปอบายแน่นอน
อืม
และอีกหลายๆรูปเตือนไว้นะพระที่เนี่ยต้องอปราชิกแล้วปกปิดไว้ไม่ยอมสึกไม่ยอมออกมาน่ะตายไปตกนรกนะคะ อืม
ก็คือที่แพรรี่คิดว่ามันมันยังมีอีกเยอะใช่ไหมคะ
หมายถึง
แบบที่มันยังสาวไม่ถึง
มีมียังมีอีกเยอะเนี่ยเขาสาวเรื่อยๆ
อืม
ตำรวจตอนนี้ตำรวจมาปกติตำรวจจะอยู่ตามตามสอนอตอนนี้ตำรวจลงวัด
เออ
นะไม่ใช่ไปถวายความปลอดภัยให้พระนะคะไปค้นกุฏิ
อืม
ก็ระวังกันแล้วกันนะกรรมใดกรรมใดกรรมมันกรรมใดใครก่อนะคะกรรมนั้นก็คืนสนองนะคะคนทำกรรมกรรมเช่นไรได้รับผลเช่นนั้นพระเจ้าบอกหว่านพืชเช่นไรก็เตรียมรับผลเช่นนั้นหนีไม่ได้หรอกหนีหนีหนีอันใดอันอื่นอาจพอหนีได้แต่หนีกรรมหนีการกระทำของตัวเองหนีไม่ได้หรอกความรู้สึกดีชั่วรู้อยู่แก่ใจ
ในฐานะที่แพรรี่แพรรี่ก็เคยบวชมาแล้วมาเจอเรื่องราวของวงการสงฆ์ที่มันฉาวขนาดนี้แพรรี่มองไปแล้วรู้สึกเสียใจไหมคะ
ค่ะ ไม่รู้สึกเสียใจเลยไม่มีเสี้ยวของความรู้สึกเสียใจไม่มีความเสี้ยวของความรู้สึกเสื่อมศรัทธาเพราะเราไม่เคยเอาความศรัทธาของเราที่มันเรารู้สึกว่าความศรัทธาของเราที่มีต่อศาสนามันมีค่ามากเราไม่เอาของมีค่าแบบนี้ไปฝากไว้ให้พวกอลัชชีพวกนี้หรอกเราไม่ศรัทธานับถือส่วนตัวอาจจะนับถือบ้างรู้จักกันเป็นรุ่นพี่เป็นครูบาอาจารย์มีแต่เราไม่ฝากศรัทธาเพราะศรัทธาที่เรารู้ว่าเราฝากไว้แล้วมันจะไม่มีทางทรยศเราก็คือศรัทธาในตัวหลักธรรมคำสอนเท่านั้น
อืม
แค่นั้นเลยอืม
เหมือนที่พี่แพรรี่โพสต์ล่าสุดก็คือเหมือน
ค่ะ
มีการข่มขู่เหรอคะหรือว่ายังไง
อ๋อนั้นนานแล้วอันนั้นนานแล้วเราแค่รู้สึกว่าเนาะกับเคสอย่างเราทำไมมันเดินเรื่องไวจังว่าสมัยก่อนแค่หัวเราะเนี่ยโอ้โหจดหมายมาก่อนเลยจดหมายมาเสร็จเรียกไปสอบเรียกไปอะไรคือทำงานไวอ่ะสำนักงานพุทธออกมา
ที่ส่งจดหมาย อืม
action เร็วมาก active ทำงานเร็วเป็นองค์กรที่น่าชื่นชมกับกูมึงน่าชื่นชมมากทำงานดีแต่กับเคสแบบนี้เงียบเป็นเป่าสาก
อืม
ขนาดตำรวจเขาขอความร่วมมือมึงยังไม่ไปให้ความร่วมมือเขาเลย
อืม
บิ๊กเต่าเขาว่านะคะดิฉันไม่ได้ว่า แล้วมันจะไปทำได้ยังไงเจอเจอตออ่ะเจอตอปุ๊บสะดุด
เออ
สะดุดหัวหัวขมำกันหมด
อืมตอน
ไอเราไม่ไม่มีตอไงเรามันเคสง่ายๆเอ่อพระผู้น้อยไอพระหนุ่มมันจัดการไม่ยากหรอกมหาไพวันเดี๋ยวจัดการแต่พอไปเจอแบบพระเทพเป็นไงอะมึงกล้าจัดการปะล่ะ เออรองสมเด็จกล้าจัดการเปล่า ไม่กล้าเงียบเอาซา
ตอนนั้นพี่แพรรี่กับพี่ปองโดนอะไรบ้างคะ
ก็โดนร้องเรียนนะคะโดนร้องเรียนแล้วโดนสำนักงานพุทธก็น่าจะมีคนไปร้องเรียนที่สำนักงานพุทธสำนักงานพุทธส่งจดหมายมาเตือนมาอะไรส่งมาที่เจ้าอาวาสส่งมาเสร็จอ่ะโดนเตือนปุ๊บ
อืม
ก็เจ้าคณะผู้ปกครองดังนั้นเจ้าคณะกทมก็เรียกไปสอบเรียกไปอะไรให้ไปสอบให้ไปเซ็นยอมรับเซ็นอะไรเยอะแยะมากมายไปหมด
อืม พี่แพรรี่คิดว่าทางตัวสำนักพุทธเองก็ควรโดนตอบตรวจสอบไหมคะหรือว่ายังไง
มันควรเป็นคนที่โดนตรวจสอบคนแรกเลยมันควรโดนก่อนใครเพื่อนเลยแต่ว่าแต่ว่าถ้าพูดเอาลึกๆก็
อืม
ก็อย่าใช้คำว่าอะไรอะสมเพชเวทนาแล้วกันเพราะว่าก็เข้าใจว่าสำนักงานพุทธเองก็อยู่ในจุดที่ โดยตัวของโดยการออกแบบมาสำนักงานพุทธทำงานกับพระยากเพราะว่าองค์กรนี้มันถูกออกแบบมาให้เหมือนกับเด็กวัดที่มีหน้าที่คอย รับใช้คณะสงฆ์
อืม
พอสำนักงานพุทธจะออกมามี action อะไรถ้าสมมุติว่ามันมาจากสำนักงานพุทธโดยตรงนะไม่ได้มาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจไปจัดการพระคนพุทธส่วนใหญ่ก็คนพุทธส่วนใหญ่ที่เขาศรัทธาพระผู้ใหญ่ศรัทธาแต่นะบอกโอ้ยสำนักงานพุทธมันเป็นหอกข้างแคร่เขาตั้งมาให้มึงดูแลพระมึงดันมาจับสึกพระมึงดันมาเล่นงานพระเข้าใจนะไม่ใช่ไม่เข้าใจแต่นั่นแหละเมื่อสำนักงานพุทธทำงานด้วยตัวเองยากแบบนี้ด้วยไม่รู้แหละด้วยสายสัมพันธ์ด้วยวิธีการคิดระบบความคิดของการเป็นคนในอ่ะคนในวัดมันก็ต้องเอาคนอื่นเข้ามาทำงานที่เขาไม่ได้กลัวไม่ได้อะไร
อืม
อืม
พี่แพรรี่คิดว่า เรื่องวงการสงฆ์เนี่ยเราจะกวาดล้างยังไงดีจะให้ให้มันแบบสะอาดใสสะอาด
มันไม่ได้หรอกเพราะว่าพระมันมีสึกมันมีบวชใหม่มันมีสึกไปมันมีตายมันมีเกิดเรื่องแบบนี้จะยังอยู่ศาสนามันไม่เคยสะอาดหมดจดร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะตั้งแต่สมัยที่พระพุทธเจ้าอยู่แล้วมันต้องมีมลทินมันต้องมีเรื่องที่มันไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องไม่งั้นพระเจ้าไม่บัญญัติสิกขาบทต้องสองร้อยกว่าข้อหรอกไม่บัญญัติอาณาปาติโมกข์หรอกเพราะว่ามันมีพระที่ไม่ดีแม้แต่พระพุทธเจ้าอยู่พระบางรูปยังไม่ยำเกรงพระพุทธเจ้าเลยแล้วนี่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไป สองพัน กว่าปีแล้วคุณคิดว่าพระบางรูปมันจะเคารพพระธรรมวินัยหมดหรือไม่เป็นไปไม่ได้หรอกก็เราก็ต้องช่วยกันสอดส่องคือวางกฎวางแบบแล้วก็ช่วยกันสอดส่องดูแลให้มันเยอะที่สุดมันก็จะทำให้คนเหล่านี้ ไม่ได้ช่อง ได้ช่องยาก
พี่แพรรี่คิดว่าเงินเป็นอีกตัวหนึ่งไหมคะที่มันทำให้มันแบบเป็นกิเลสเป็นมีเรื่องราวเกิดขึ้นเนี่ยเงินการบริจาค
มันไม่อยากให้มองแบบนี้อยากมองว่ามันเป็นมันเป็นองค์ประกอบรวมๆทั้งหมดเลยมันไม่ใช่แค่เงินมันมีเรื่องของยศตำแหน่งเรื่องของการปกครองที่มันทำให้พระเสียนิสัยไปเสียความเป็นพระไปเพราะว่าเมื่อไปยุ่งกับทั้งตำแหน่งตำแหน่งทั้งสมณศักดิ์ยศศักดิ์ตำแหน่งทางวิชาการเห็นไหมบางรูปที่โดน ขอโทษนะครับบางรูปที่โดนจับสึกไปเป็นศาสตราจารย์เป็นอะไรเงี้ยคือพระไปเอาอย่างชาวบ้านอยากมีวิถีอย่างชาวบ้านนะมีวิธีคิดแบบชาวบ้านมันก็เสร็จเลยมันก็เป็นตัวทำลายพระทั้งหมดไม่ใช่แค่เงินอย่างเดียวแต่เงินน่ะมีส่วนสำคัญเพราะว่า ถ้าคนมันจะเข้ามาประทุษร้ายพระถ้ามีแค่ตำแหน่งวิชาการมันไม่เอาหรอกมันเอาไปไม่ได้ มีพระเทพมันจะขโมยพัดพระเทพกลับบ้านมันก็คงไม่ขโมยหรอกมันไม่ได้อยากได้พัดพระเทพหรอกแต่มันอยากได้เงินของพระเทพ เออมันอยากได้เงินของพระเทพมันอยากได้เงินของพระครูมันอยากได้เงินของศาสตราจารย์ แค่นั้นเลยก็มีเงินให้มันเนี่ยมันก็มันก็เอา
อืมพี่แพรี่อยากจะสอนว่าดึงสติอะไรพระไหมคะ
พระรูปไหนคะ
รวมๆไหมคะ
เขาได้ก็รู้อยู่แก่ใจอ่ะท่านที่จริงพระต้องสอนโยมไม่ใช่โยมมาสอนพระแต่บอกเลยว่าถ้าท่านไม่ไม่เคารพพระธรรมวินัยท่านอยู่ไม่ได้หรอกเพราะว่าสิ่งเดียวที่มันจะรักษาพระให้พระอยู่ได้คือพระธรรมวินัยเมื่อไหร่พระเอาหลังอิงพระธรรมวินัยไว้ไม่มีใครทำอะไรท่านได้พระธรรมวินัยจะปกป้องท่านพระเจ้าบอกว่าธัมโมหเวรคติธรรมจาริงธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมแต่ถ้าท่านไม่มีธรรม เรื่องง่ายๆท่านยังเสร็จเลยท่านก็รู้อยู่ใช่ไหมอันนี้ยศห้ามอยู่ในที่ลับหูลับตาท่านท่าน ท่านย่ำยีพระธรรมวินัยอ่ะย่ำยีสิกขาบทเล็กน้อยนะถ้าใช้คำแบบพระ ไม่สนใจเรื่องพระธรรมวินัยสนใจเรื่องตำแหน่งเรื่องอะไร ท่านก็เสร็จท่านไม่มีภูมิที่จะป้องกันแต่ถ้าพระท่านมีวินัยท่านเคารพวินัยจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ต่อให้ร้อยสีกาก๊อป พันสีกาก๊อปก็ทำอะไรท่านไม่ได้ครับ
อืมอ่ะอ่ะอย่างก่อนหน้านี้พี่แพรรี่ก็ออกมาพูดถึงหมอดูที่หลายคนเขาเอาไปโยงกับ
อืม อ่าเดี๋ยวจะให้อ่าเดี๋ยวจะไปโยงอีกแล้วจะได้ให้ทะเลาะกับจะให้ทะเลาะกับหมอดูคนนั้นอีกแล้วไม่ได้มีปัญหาอ่าพูดตรงๆเลยไม่ได้มีไม่ได้อยากมีปัญหากับหมอดูแค่ดึงสติคนพุทธ
ความเชื่อของหมอดูท่านหนึ่ง อืม อืม
หมอดูจะทำนายเรื่องส่วนหมอดูเพราะมันคือหน้าที่เขาหมอดูมีหน้าที่ทำนายนี้เข้าใจแต่บางทีเรารู้สึกหงุดหงิดเวลาที่แบบเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้มึงเป็นเฮ้ยมึงเป็นคนพุทธมึงควรจะมาคิดไหมว่าเอ้ยเราจะช่วยกันยังไงหรือมาถอดบทเรียนว่าเรื่องเหล่านี้พฤติกรรมของพระสีกามันได้ให้แง่คิดความรู้อะไรกับเราบ้างที่เราจะได้เออมีความรู้ไว้ช่วยกันดูแลปกป้องศาสนาแม่งเสือกบอกว่านี่ไงหมอดูทำนายแม่นเวอร์
อ่ะ
มันถึงไม่ได้เกิดการแก้ไขอะไรสักทีนึงอ่ะ
อืม อืม อืมคือไม่ว่าจะแค่ไม่ไม่ใช่แค่เรื่องพระคือหรือเหมือนหลายๆเรื่องหลายๆคนเขาก็เอา
อืม ทุกเรื่องก็คือมันไม่ได้อะไรไงเราเราจะเราจะหวังว่าสังคมจะดีไม่ดีจากการที่เรามาจะมารอดูว่าหมอดูทำนายอะไรอย่างนี้เหรอมันไม่มีทางเป็นไปได้นะคะเขาจะทำนายอะไรส่วนของเขา
อืม อ่า อืม อืม อืม
แต่คำทำนายมันเป็นเรื่องของที่อาจจะเกิดก็ได้อาจจะไม่เกิดก็ได้อันนี้คือคือหลักการของหมอดูเวลาเขาทำนายแต่หลักพุทธคือถ้าเราป้องกันไม่เกิดแน่นอนถ้าเราไม่ป้องกันเกิดคือพุทธสอนให้เชื่อเรื่องกรรมแก้ไขกรรมจัดการกรรมเพื่อที่จะให้มันเกิดหรือไม่เกิดก็ได้แต่หมอดูเขาทำนายเวลาเขาทำนายเขาทำนายกว้างๆอาจจะมีจะกว้างๆไว้เลยจะมีพระที่ประพฤติตัวไม่ดีถามที่เนี่ยบวชมาสิบแปดปีมีปีไหนบ้างที่พระไม่มีข่าว
อ่า อืม อืม อ่า เออ อืม
มีไหม
ไม่มีเออมี
ไม่มี
เออไม่มี
มีไหม
ไม่มี
เดี๋ยวมีหรือไม่มี
มี พระมีข่าวทุกปีเออ
มีข่าวทุกปีแล้วคำถามคือแล้วมึงจะทำนายทำไม
อืม
ก็ในเมื่อมัน
อ๋อก็คือมันเห็นเห็นกันอยู่
มันเห็นเห็นกันอยู่มันเป็นเรื่องแบบ common sense ว่าเรื่องแบบนี้มันต้องมีข่าวพระไม่ดีข่าวนักการเมือง
อ่า
ไม่ไม่ไม่ดีมีคนนั้นเป็นนายกคนนี้เป็นนายกมีไหมมี
อืม
ไม่ต้องทำนายระบุมาเลยระบุวัดมาเลยระบุชื่อมา
อ่า
เดี๋ยวพระรูปนี้โดนจับแน่พระรูปนี้มีอะไรกับสีกาเห็นมาแล้วเพราะว่ามีคนมากระซิบข้างหู
อืม
บอกชื่อมาเดี๋ยวเชื่อเลย
อืม
อืม
ก็คือยืนยันว่าไม่ได้มีปัญกับปัญหา
ไม่มีไม่มีปัญหากับหมอดูกับใครทั้งนั้นรู้เข้าใจว่าหน้าที่หมอดูมันต้องทำนายมันหน้าที่หมอดูสวดสวดมนต์มันคงไม่ได้หรอกนั่นหน้าที่พระ
กับหมอดูท่านนั้นเลย อืม
มันจะแย่งหน้าที่กันไม่ได้ทำนายไม่ว่าแต่คนน่ะคนปกติทั่วไปเนี่ยเราอยากเตือนสติคนที่จะเชื่อแค่นั้นเองว่าถามว่าเชื่อเชื่อได้เพราะรู้ว่าคนส่วนใหญ่เชื่อหมอดูเชื่อคำทำนายแต่คำถามคือคำถามไปเชื่อเชื่อแล้วได้อะไร
อืม
อย่าเป็นประเภทว่าเชื่อแล้วโดยที่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวมึงก็ไปซื้อไอ้ไอ้แผ่นทองมาติดหลังโทรศัพท์นะกูจะมาเหงกให้พวกมึงมึงเชื่อแล้วก็ทุกอย่างแก้ไขได้จ้านี่แผ่นป้ายนี่ไม่ได้บอกที่ไหนนะเพราะเห็นว่าขายกันเยอะหลายคนมากเลยแผ่นอีแผ่นทองติดหลังเคสอึ้งนี่แหละจัดการได้มึงเอาอันนี้ติดไว้ทุกอย่างเดี๋ยวจะดีการเงินการงานอะไรใดๆภัยพิบัติรอดได้เพราะมีแผ่นอันนี้ติดทีหลังมึงไม่ต้องติดเคสโทรศัพท์ติดหน้าผากมึงไปเลยมันจะได้แบบอยู่ให้มันเด่นๆชัดรับพลังงานให้มันเต็มที่ไม่ได้ว่าใครนะมีสิทธิ์ที่จะเชื่อได้ค่ะ
ขอย้อนกลับไปสีกาก๊อปปี้หนึ่งครับพี่แพรรี่ได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่สมปองไหมคะ
ค่ะ ไม่ได้คุยกันเลยไม่ได้คุยกันมีแต่แต่ว่าดีแล้วที่แต่ว่าดีแล้วที่มหาสมปองสึกมา
เออ
ไม่นะอาจจะอยู่อยู่ใน list รายชื่อแน่เพราะว่ายศอะคงไม่เพราะว่าตำแหน่งไม่สูงแค่ปริญญาเจ็ดอันนี้ปริญญาเก้าพี่ปองปริญญาเจ็ด
อ่า อ่า
สึกมาแต่พี่ปองอาจจะมีเอ๊ะบรรยายทุกวันอาจจะรวยหรือเปล่าเออสีกาก็เฮ้ยมหาสมปองก็อาจจะมีเงินอะไรอย่างนี้แต่จริงคิดว่าพี่ปองคงไม่ไม่เล่นหรอกแซวกันเล่นเฉยๆเพราะเขาไม่เคยมีเรื่องเสื่อมเสียเรื่องนี้นะคะตอนที่บวชอยู่พี่ปองเขาก็ครองตัวดีอยู่ในระดับนึงแหละ
เออ อืม โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
อ่า